วัสดีครับผม Nik Rc Hobby นะครับผมร้านขายเครื่องบินบังคับจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้จะมาแนะนำวิธีเล่นเครื่องบิน su30 F117 หรือตระกูล F ตระกูลซูนะครับผมว่ามีวิธีการเล่นยังไงครับ มาดูกันครับ อันนี้รีโมทนะครับอันดับแรกเลย ให้เรายกสวิตช์พวกนี้นะครับ ยกขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ขึ้น แล้วก็อันนี้เอาลงนะครับ ผมให้มันอยู่นี้เอาลง อันนี้ก็ ปล่อยมัน แล้วก็เปิดรีโมทนะครับ เปิดรีโมทแล้วก็ตัดตัวนี้ ตัวนี้เป็นสวิตช์คันเร่งนะครับผม ครับ ตัดแล้วก็เสียบแบตเตอรี่นะครับผม นี่ครับวิธีเสียบก็เสียบเข้าไปเลย มันจะมีตีนตุ๊กแกนะครับ มาดู นี่นะครับ ก็ทำการ ยกซ้ายขวานะครับผม เช็คระบบนะครับ แล้วก็เช็คชุดล้อนะครับผมชุดล้อตัวนี้ เวลาโยนนะครับผมเวลาโยนมาดู ต้องอยู่อย่างนี้ครับผมเวลาโยน45 องศานะครับ กับพื้นโลก ไปอย่างนี้นะครับ เร่งประมาณสัก 40-50% นะครับผมหรือประมาณ 30% ก็ได้แล้วแต่จังหวะนะครับผมแล้วก็ปล่อยเชือดไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ วิธีการโยนแต่ลำนี้มันมีล้อนะครับผม มีล้อเราก็สามารถวิ่งขึ้นได้ ก็ พื้นก็ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ ที่สามารถเล่นได้นะครับผมถ้าเป็นพื้นขรุขระก็เล่นไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นครั้งแรกเครื่องบินsu30ของทางร้าน Nik RC นะครับผม ขอบคุณครับ